มาแล้วเอาเลยครับพี่น้อง สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม ห่างหายกันไปนานครับสองวัน <laughs> เอ่อ ตอนนี้ทีมงานโทรหนึ่งก็ได้เปลี่ยนหน้างานใหม่แล้วครับ โอ้ ตอนนี้ก็ย้ายมาเปลี่ยนหน้างานใหม่แล้วครับ ห่างหายไปกันไปสองสามวันนี้ <laughs> วันนี้นี่ได้ตามมาดูให้แล้วครับ
เมื่อวานน่ะผมได้ด่าสจไปแล้วสจ
โอ้ สุดยอดเลย โอ้ งานนี้รถหล่อก็มาครับ โอ้มิซูไฟเตอร์ เสียนนท์ครับ เสียนนท์ไฟเตอร์ครับพี่น้อง โอ้ <laughs> โอ้ โอ้สีเพยเลยเหล่าน้อย ดันคนเดียวครับ จานเหลา ผมก็ยังไม่รู้นะว่าเขาจะปิดกั้นอะไรไปยังไงนะ เพราะว่าเพิ่งมาครับพี่น้อง โอ้ ก็น้อยแม่ปัด โอ้ โอ้ โอ้เสียนนท์นี่ อะไรอย่างที่นี่ตัว โอ้มาแล้วครับทอทง ทอทงคนนิยม เมื่อคืนได้ข่าวว่าพากันออกไปจับกบครับ เอ๊ะ โอ้ไปจมตรงไหนมานี่ <laughs> โอ้ย จานเหลานี่ทั้งดันดิน ทั้งโบกรถครับ เนี่ย แจ๋ว no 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 เอ๊ะ เอ๊ะ งานปากบอครับนี่ สบายสบายเลยไหม จาตรา อ่าเดี๋ยวให้จานเหลา อ่าดันก่อนเดี๋ยวผมจะบอกที่เทให้ช่วยจานเหลาหน่อย ตรา เอ้ยเลย โอ้ โอ้ แจ๋ว เย้ เย้ ยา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  สำหรับต้มทางจานต้มหมอผีอยู่ฝั่งโน้นครับ ตราตรา ได้บ่ เอามานี่เลย เดี๋ยวจะช่วยจานเราครับ ขึ้นลงขึ้นลงก็ลำบากอยู่เนาะ
ย่องก็จะเนี่ยอันนี้ละทำลิกตึก
อะ
แน่นอนตรองตอนนั้น
น่ารัก
นู่นนู่นละทำลิกตึก น่าสิกมาตุย
นี่เนาะ
บาท
อ๋อแนวเวีย
บาท
อ๋อ
อันนี้ขอบไหน เธอตรองตอนนั้น
อ๋อโอเค อ่ะรู้แล้วครับ เลยเลยเลย ติดติด ติดติด โอ้ โททงนี่ถึงที่เลยไหม <laughs> ยะ เอ้ย เอ้ยทำไมไม่อยู่อะ <laughs> เอ๊ะ โอ้ แน่นอนไหม
ก็ อันนี้เนาะขอบเกรสอันนี้ก็อยู่แค่
ขอบนี่
บาทขอบขอบนี้
อ๋อตะวินดอลล
บาท
อ๋อโอเค
ครับครับครับได้ครับ
เจ๋ว <laughs> เจ๋วเจ๋ว มานี่เลยเสีย เลยเลย เลยเลยโอ้ โอ้ ทำไมมันมีแต่คนญี่ปุ่นขี่มาด้วยวะนี่ มันบ่นอะไรไม่ใช่มันหิวข้าวแล้วบ่เสียนนท์ <laughs> สาวญี่ปุ่นหิวข้าวแล้วมั้งนี่นะ อ่าเรียบร้อย อ่ะถึงคิวจันเราดันครับ เนี่ย โอ้แบบนี้ดันสบายๆเลยเนี่ย เลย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  ยาวยาวยาว เลยเลยเลย อีกอีกโว้เย้ เรียบร้อย เฮ้ยแรงเถอะ โอ้ มันเป็นอะไรเนี่ย ก็ดุย
มัน
อ๋อ โอ้ขึ้นไหวไหมพอทง
ไว้ไว้ไว้
ให้พอไม่พอไหม นะ เอาเดี๋ยวมารอลุ้นทอทงเย้
นั่นไง
เอ๊ะเจียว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  โอ้ กินทอทงไม่ได้ง่ายๆหรอกวันนี้ เจียวเจียวเจียว
โอ้แจ๋วขึ้นไหวเลย
โอ้กินไม่ได้ไงหรอกนี่นะ
แรง
โอ้เย้ โอ้ เย้ โอ้แบบนี้กินทอทงยากดิพี่น้อง โอ้ นี่บอลลักกี่เนี่ย
បាទនោះគិតដល់គាត់ទៅក្នុងទៀតសង្ស័យស៊ីហើយនេះស៊ីហើយស៊ីលាក់ ហើយបាទគេដៃវាចាំមិនកើតលាក់នេះ
นี่เนาะ อ๋อนี่
បើថាកើតលាក់มันគឺបាទជីចាញ់គេ
อ๋อ โอ้ไปเคลียร์ตัวเรื่อยๆนู่นเนาะ
បាទ
เจ้าคะแนนเนาะ
ต้องឲ្យប៉ាត់មកគ្នាលើមានព្រោះនៅទេ
คะแนนน่ะหลักน่ะ
មិនមានទេ
อ๋อตรากบาน
បាទត្រេះវាត្រាកបាទតែអានេះមិន កើតទេ
อ๋อโอเคโอเค เนี่ยฝั่งนี้เขาจะเอาริมนี้ครับนี่
បាទ
เนี่ย ริมมันจะมีหลักเห็นหลักดำๆไหมนี่
នោះត្រៀមមកនោះ
อ๋อ
មកលើ
ถ้าฝั่งนี้ เลยไปหน่อยก็ได้ครับแต่ฝั่งนี้ห้ามเกินหลัก อ๋อ โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้แหละ ยาวเลยลูกพี่ยาวเลย ยาวมายาวมา อย่าเหยียบผมแล้วกัน <laughs> โอ้ แจ๋ว โอ้ไหนก็ด้วยแม่สาวญี่ปุ่น โอ้ สาวญี่ปุ่นมันอยู่ตรงไหน เย้ แจ๋ว เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ฝั่งนู้นไม่รู้เขาทำอะไรนั่นนะเยอะแยะเลยนะเขามาเก็บอะไรเนี่ย โอ้กว่าจะเต็มนี่ก็เอาเรื่องเนาะ มาเลยเดี๋ยวผมจะรออยู่ตรงนี้แหละ เลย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 พี่ โอ้โอ้
วันนี้ เนี่ย
<laughs> โอ้ ยับจานเหลาบัดนี้ โอ้ ปากมันรูดบ่ ฝากไปรูดบ่ ไปรูด ฝากไปรูด
เดี๋ยว
อ๋อ
อ่าตัวนึงเตียงทำมันดาวมั้ง
อ๋อ
ขันชักไปเตียงมันดาวเลยเว้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
นี่เอาเก็บ
ไปเลย
แล้วมาตัดคลิป
อ่ะปิดท้ายคลิปด้วย <coughs> รถเสียนนท์ไฟเตอร์ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมติดตามยังไงก็อย่าลืมครับ กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ทางช่องด้วยครับผม ยาวเลยเลยพี่ เลยเลย อีกอีก โอ้ เย้ แถมบ่ <laughs> โอ้มีแถมอีกไหม โอ้สบายสบายครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับรอชมคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ